เพีย ไส้กรองของท่อไอเสียรถยนต์ภาษาปักกิ่งก็จะเรียกว่า catalytic converter นะคะ เนื้อของ catalytic converter ตัวนี้จะเป็นเนื้อเซรามิกภายในเนื้อเซรามิกตัวนี้เขาจะถูกบรรจุถูกเคลือบด้วยโลหะที่มันมีค่าอยู่ทั้งหมดอยู่ที่สามตัวนะ สารตัวนั้นเขาจะเรียกว่าสารโรเดียม สารพาลาเดียม แล้วก็สารแพลตินัม บางท่อไอเสียมีสารอยู่ที่หนึ่งตัว บางท่อมีสองสารหรือว่ามีสามสารนะคะ แล้วแต่โรงงานที่เขาผลิตจะบรรจุลงเข้าใส่นะคะ และเมื่อสารตัวที่กล่าวมาน่ะเราภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าทองคำขาวนะ พอทองคำขาวได้มาอยู่ในไส้กรองของท่อไอเสียเราก็เลยสร้างมูลค่าสร้างราคาให้กับไส้กรองหรือว่าของเก่าของไม่ใช้แล้วอย่างแบบนี้แหละค่ะ เมื่อพวกเราทราบกันแล้วเนาะว่าไส้กรองเนี่ยมันมีมูลค่ามันมีราคาวันใดวันหนึ่งรถเราเกิดมีปัญหาเกี่ยวกับท่อไอเสีย แล้วไปตัดท่อไอเสียหรือว่าไปทะลวงท่อไอเสียออกน่ะอย่าทิ้งแล้วก็อย่าทิ้งนะคะนำมาขายให้เพจเจ๊ใหญ่ไทยแคทได้นะคะ ราคาเจ๊ใหญ่ไทยแคทสูงสูงแล้วก็ดีที่สุดค่ะขอบพระคุณค่ะ